ละคร
ครับ
ความรักทางการเมืองที่เดินกันมาจนถึงตอนนี้ระหว่างก้าวไกลกับเพื่อไทย ใช้เวลากี่วัน
ถ้านับจากวันเลือกตั้ง 14 พฤษภาเนี่ยมาถึงตอนนี้มาถึงโอ้66 วันแล้วเหรอ
66 วันเลยเหรอ
โอ้โห
2 เดือนกว่าๆครับ
นานไหมพี่โอว่านานไหมดู
นานเป็นความรักที่พูดง่ายๆรักกันสนับสนุนเกื้อกูลกันมา66 วันนะครับแต่ณตอนนี้ มันไม่ใช่อย่างนั้นครับ
ครับ
ฉันก็เป็นคนแบบนี้เธอก็เป็นคนแบบนั้นเพราะฉะนั้นว่าด้วยเรื่องข้อตกลงที่เป็น MOU ร่วมกันกับเส้นทางการเดินของพิธาหลังจากนี้ไป
ครับ
ในสายตาเพื่อไทยไม่ใช่เหมือนเดิมแล้วครับ
เพราะฉะนั้นตั้งแต่ 14 พฤษภาคมจนถึงโหวตครั้งใหม่ 19 เนี่ยเรา 19 กรกฎาคม 66 วันเนี่ยเราไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะได้นายกอีกไหมนะเพราะดูจากโครงสร้างที่โหวตคุณพิธาเมื่อวันที่ 13 กรกฎาคมเนี่ยมันต้องใช้เสียงโอ้อีกพอสมควรนะ
เสียงที่ประชุมมาประชุม
ครับ
อยู่ร่วมเสียงของสองสภา749ครับไม่มาเสีย44มาประชุมเท่าไหร่นะพี่วี705 คน ปรากฏว่าเสียงพอโหวตปึ้ง ออกมาโหวตพิธาเพียงแค่324ครับ
ครับ
ได้เสียงสนับสนุนเกินจาก3112ที่8พรรคมารวมกันเท่าไหร่พี่วี
โอ้
13 เสียง
ได้น้อยมาก เพราะครั้งนี้ถ้าเสนอคุณพิธาเอกต้องการเสียงอีก51เสียง
ไห
เพื่อให้ได้375ไง
นว่าเสียงที่ได้มาสนับสนุนนั้นมันมีมากพอ ไหนว่าเสียงที่เจรจานั้นที่ประเมินด้วยกันน่ะมันดีขึ้น อันนี้คือจุดที่เพื่อไทย
โอ้
ตั้งคำถามครับ
วันนี้ถามเรื่องนี้มากนะ แล้วก็บอกว่าเส้นทางเหล่านี้แล้วก็ความไม่ชัดเจนของ8พรรคร่วมเนี่ย และโอกาสที่ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยเราวิเคราะห์มาตลอดเป็นโอกาสสูงมากตอนนี้มีโอกาสสูงมากเป็นฝ่ายค้านเหตุผลสำคัญมี 2-3 เรื่องเลยครับ
ครับ
ขั้วอำนาจเก่าเนี่ยใช้เรื่องของผ่านสวและคดีต่างๆเนี่ย ขวางคุณพิธาแน่นอนขวางก้าวไกลแน่นอน และไม่ต้องถามกลุ่มทุนฮะนี่คุณบักบั่นพูดตลอดเนี่ยกลุ่มทุนก็หนึ่งก็คือขวางทั้งพิธาและคุณก้าวไกลเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่า
โอ้
อุปสรรคขวากหนามเหล่านี้โอกาสที่ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านเนี่ยสูงมากๆและดูท่าทีของเพื่อไทยล่าสุดยิ่งสูงมากๆครับ
ปรากฏการณ์อย่างหนึ่งที่เกิดขึ้น
ครับ
คุณพิธาและก้าวไกลพยายามที่จะบอกว่าความชอบธรรมจากเสียงประชาชน151เสียงนั้น
ครับ
คือความชอบธรรมที่ก้าวไกลจะต้องเป็นหนึ่งในแกนนำจัดตั้งรัฐบาลและเป็นรัฐบาลครับ
ครับ
แต่โดยสภาพความเป็นจริงแห่งชีวิต151ยังไม่ถึงครึ่งของ250ต้องไปเอาเสียงมารวมกันให้เกินกว่านั้นและต้องอาศัยเสียงจากที่ประชุมของที่ประชุมรัฐสภามาฝ่าฟันให้ได้ 376 จึงจะเป็นนายกรัฐมนตรีครับโจทย์ยิ่งยากขึ้น
มาดูความเป็นจริงที่พี่โอพูดถึง นี่คือสมการทำไมสุดท้ายแล้วโอกาสที่ก้าวไกลเป็นฝ่ายค้านลองดูโจทย์นี้ครับเพื่อไทยและเพื่อไทย
ครับ
เลือกตั้ง66ที่ผ่านมาแพ้ในรอบ22ปีได้อันดับ2โจทย์ของเขาฮะโจทย์ของเพื่อไทยในการเลือกตั้งครั้งนี้และก็การเข้าสู่อำนาจครั้งนี้มี2โจทย์ที่ซ้อนกันอาจจะมีความขัดแย้งในตัวเอง
ครับ โอ้
โจทย์ก็คือคุณทักษิณกลับบ้าน
ครับ
จริงๆไม่เกี่ยวพรรคเพื่อไทยนะคุณอุ๊งอิ๊งก็บอกแต่ปฏิเสธไม่ได้
มันมีผลผูกพันมันเป็นเรื่องเดียวกันครับ
ปฏิเสธไม่ได้ ครับ
กับสองโจทย์ใหญ่ของเพื่อไทยคือเลือกตั้งรอบหน้าเพื่อไทยต้องชนะให้ได้
ต้องชนะที่แพ้มาแล้วรอบนี้ เห็นยังโจทย์ของเพื่อไทยและคุณทักษิณมี2โจทย์นี้
ใช่
ขณะเดียวกันมาดูฝั่งนี้ครับขณะเดียวกันมาดูฝั่งนี้เพื่อไทยเลือกตั้งที่ผ่านมานะฮะและตอนนี้กำลังจะเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลนะ
ครับ
ถูกกดดัน ต้องบอกกดดันไม่ใช่กดดันธรรมดานะกดดัน โดยภายใต้โจทย์ของคุณด้วยนะ กดดันจากขั้วอำนาจเก่าผ่านตัวแทนสวใช้เครื่องมือผ่านตัวแทนสว
ครับ
แต่เบื้องหลังคือขั้วอำนาจเก่ากดดันไปที่เพื่อไทยและคุณทักษิณ กลุ่มทุนเมื่อกี้เราพูดแล้ว กดดันไปที่เพื่อไทยและคุณทักษิณคำถาม โจทย์ของเพื่อไทยโจทย์คุณทักษิณกับแรงกดดันสองขั้วใหญ่เนี่ย เขาเสนอทางออกเขายังไงมีสองทางให้เลือกทางแรกเลย จับมือกอดคอก้าวไกลร่วมรัฐบาลต่อไปภายใต้การนำของคุณเศรษฐาทวีสิน
เพื่อไทยเบ่งบานก้าวไกลก็เบ่งบาน
โจทย์แรก ครับ
เบ่งบานกันไปด้วยประกันแต่สุดท้ายปลายทางในการเลือกตั้งครั้งหน้าไม่รู้ใครจะเบ่งบานกว่ากัน
นั่นคือโจทย์แรกทางเลือกแรกทางเลือกที่สอง
นี่ปัจจัยหนึ่ง
ถูกกดดันอย่างหนักพร้อมๆกับตอบโจทย์ของคุณด้วย คุณก็ต้องทิ้ง
กลับบ้านชนะการเลือกตั้งครั้งหน้า
คุณก็ต้องตัดสินใจทิ้งก้าวไกล โหวตให้อุ๊งอิ๊งหรือว่าโหวตให้คุณเศรษฐาแล้วถ้ามาทางนี้แนวโน้มเป็นอุ๊งอิ๊งมากกว่าเศรษฐาแต่ถ้าเลือกแนวทางนู้นก้าวไกลยังอยู่
ใช่
มีโอกาสคุณเศรษฐามากกว่าเพราะฉะนั้น ก็ทิ้งก้าวไกลเขาบอกว่าการทิ้งก้าวไกลจากแรงกดดันเนี่ยอาจจะเป็นข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้เคยดู Godfather ไหม
ใช่
โอ้โหข้อเสนอที่ปฏิเสธไม่ได้
การทิ้งก้าวไกลของเพื่อไทยที่มีประสบการณ์ทางการเมืองมาอย่างยาวนานร่วม
ครับ
22 ปี ไม่ใช่ปฏิบัติการก็คือเด็ด ขั้วและทิ้งนะครับ
ครับ
แต่เป็นการพูดคุยและเจรจาถึงความจำเป็นอธิบายเยี่ยงปัญญาชนให้เข้าใจภายใต้บริบทของเกมการเมือง ที่กำลังเดินกันอย่างเต็มที่เต็มเหนี่ยวครับ ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่เพื่อไทยต้องทำด้วยปัจจัยบางอย่างที่ผูกมัดอยู่ต้องสนับสนุนก้าวไกลให้ไปสุดทางเลย นี่ฉากหน้า
ครับ
ต้องขับเคลื่อน ให้เต็มที่และปล่อยให้ก้าวไกลเดินเกมโดยตัวของตัวเองไป
ครับ
ในการจัดตั้งรัฐบาล
และก้าวไกลก็รู้ว่านะ เรื่องของ 19 กรกฎาคมที่โหวตโอกาสยากเหมือนกันนะและก็เพื่อไทยก็รู้ว่าแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 272 ไม่วันชนะนะหากเปลี่ยนใจสวไม่ได้ นะ
ตอนนี้สิ่งที่ก้าวไกล ส่งแมสเสจออกมา
ครับ
จากคุณพิธา ขอให้ทุกคนช่วยกันไปทำความเข้าใจ ส่งสารไปถึงสวทุกวิถีทางเพื่อทำให้เขาเปลี่ยนใจแสดงว่ากลไกที่ประชาชนเลือกมาผ่านระบบตัวแทนให้ไปทำงานน่ะ มันทำงานไม่สำเร็จครับ
ครับ
จึงอาศัยพลังข้างนอกมาขับเคลื่อน เป็นแรงสนับสนุน
และแล้วก้าวไกลเองก็ทราบดีว่าเส้นทางไปสู่การเป็นพรรคฝ่ายค้านมีโอกาสมากนะจากเมสเสจจากศาลที่บอกว่าก็พร้อมที่จะเปิดทางให้กับเพื่อไทย
บอกว่า แต่มันยังมีเงื่อนไขอีกคือต้องเดินสองสมรภูมิคู่ขนานกันไปให้สุดไปก่อน
ครับ
จึงจะเปิดทางให้เพื่อไทยครับ เกมแบบนี้เพื่อไทยอ่านไตออกครับมันไม่ได้อยู่ใน MOU นะน้อง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้แม้ว่าพิธาจะเป็นคนประกาศบอกว่าเปิดทางให้เพื่อไทยเขาบอกว่ายังไงนะพี่วี
ครับ พร้อมเปิดโอกาสให้ประเทศไทยโดยเปิดทางให้พรรคอันดับ2คือพรรคเพื่อไทยเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลของพรรคร่วม รัฐบาลคือหัวใจคือกลัวว่าให้อยู่ในกลุ่มนี้แหละ
ดูดี ดูดีมีสาระ
ครับ
แต่ลองดูปฏิกิริยาของ พรรคเพื่อไทยหลังจากคุณพิธาออก ประกาศผ่านสองสมรภูมิที่จะเข้าไปสู่โหมดชิงโหวตในสภาวันที่ 19 เสนอให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตรา ต่อสภาโดยยื่นต่อคุณวันนอคือวันมัวหมัดนอมทาประธานรัฐสภาปฏิกิริยาของเพื่อไทยบอกว่า no
ครับ
no หนึ่งแก้รัฐธรรมนูญไม่สนับสนุนรายมาตราครับแก้ทั้งฉบับทั้งระบบตั้งสสร ถ้าก้าวไกลเสนอค้านครับ
ครับ
เห็นไหมล่ะพี่วีเพราะฉะนั้นวิธีการของเพื่อไทยกับก้าวไกลตอนนี้ ชักจะเดินกันคนละทางไปแล้ว
เล่นดนตรีคนละคีย์
ถูก
แต่เบื้องต้นนี้ต้องผ่านวันนี้ได้ก่อนและก็สิ่งที่ต้องดูบทสรุปของวันนี้ได้ก่อนว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นไงแล้วก็เกมนี้จะเข้าทางของใครปรากฏการณ์ 19 กรกฎาคมช่างบังเอิญที่เกิดใน2ที่2เหตุการณ์แต่ในเวลาเดียวกันแต่มีการเชื่อมโยงส่งผลซึ่งกันและกัน
9:30 ศาลรัฐธรรมนูญจะพิจารณาว่าด้วยคุณสมบัติของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์จากกรณีที่กกต.
ส่งเรื่องไปให้ศาลพิจารณา
แนวโน้มคือรับคำร้องนะฮะแล้วตอนนี้บรรจุวาระเรียบร้อยแล้วและแนวโน้มคือรับคำร้องและสั่งพักการทำหน้าที่
เห็นไหมล่ะครับ
ครับ
ล็อกปังแล้วในขณะเดียวกันวันที่ 19 ห่วงเวลา 9:30 นเป็นต้นไป
ครับ
รัฐสภาจะประชุมกัน ว่าด้วยวาระโหวตคุณพิธาวาระสองในสมัยประชุมได้ไหม
และก็บอกว่ามีแนวโน้มที่จะปิดโอกาสการเสนอชื่อของคุณพิธาเข้ามาแข่งในรอบสอง
พี่วีวันนี้พรายกระซิบผม <laughs> สวกลุ่มหนึ่งประชุมร่วมกันในกรณีของการ เสนอยติในคราวการประชุมสภาอีกละลอกหนึ่งครับ
ครับ
คนเต็มห้องเลย
แล้ว
<laughs> พรายกระซิบผมบอกว่าอย่างนั้น
แต่แนวโน้มตอนนี้ต้องพุ่งไปที่ตอนเช้าแรกก่อน
ของวันที่ 19 ครับ
ก็คือว่าคุณพิธาจะถูกพักการทำหน้าที่หรือไม่ซึ่งตอนนี้ <laughs> แนวโน้มถ้าดูจากประวัติศาสตร์ดูการคดีต่างๆที่เกี่ยวข้องพลเอกประยุทธ์คุณธนาธรคุณศักดิ์สยาม
คุณสยามชิดชอบล้วนแล้วแต่
ล้วนแล้วแต่สั่งพักการทำหน้าที่ซึ่งถ้าพักการทำหน้าที่เนี่ยก็จะเป็นความชอบธรรมที่จากวุฒิหรือว่าสสฝั่งที่ไม่ต้องการเอาคุณพิธาเนี่ยใช้เป็นข้ออ้าง
นี่ ทันทีครับ
ถูกต้องครับ
เพราะการพักการทำหน้าที่ไม่ได้หมายความว่า สิทธิในการเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของคุณพิธาจะหมดไปนะครับยังสามารถถูกเสนอชื่อให้สมาชิกสภาโหวตกันไปได้แต่สมาชิกสภาจะเอาเหตุผลกลใดล่ะ
ครับ
ที่จะโหวตให้คนที่เป็น อยู่ในบ่วงที่บอกว่ากำลังถูกพักการทำหน้าที่มาเป็นนายกรัฐมนตรี
ครับ
นี่คือเงื่อนไขที่บอกว่าจะทำให้ก้าวไกลเดินยากครับ
ครับ
และตอนนี้ ระหว่างเพื่อไทยสนับสนุนก้าวไกลให้คุณพิธาโหวตรอบสองอ่ะเป็นไปได้แค่ไหน
โอ้โหก็บอกเลยว่าโอกาสที่จะขึ้นถูกเสนอชื่อกลับมารอบสองนี่น้อยมากนะผมว่าตอนนี้ ที่อาคารไทยซัมมิตเขาคงถกเถียงประเด็นนี้แหละสามประเด็นนี้ว่าหนึ่งโอกาสที่คุณพิธาเนี่ยจะผ่านเพราะมันข้อระเบียบข้อบังคับมันแตกต่างกันสุดท้ายแล้วเนี่ยประธานสภาให้โหวต
คุยเรื่องนี้ ใช่
แล้วจะดูจากคะแนนทั้งสภาเนี่ยโอ้มันลำบาก่
พี วีฟัง
ครับ
เซียนการเมือง ที่เป็นปรมาจารย์ของพรรคเพื่อไทยไหม
ใช่ครับ
สัญญาณเมื่อคุณภูมิธรรม เวชยชัยส่งออกมา
ครับ
บอกว่าปัญหาว่าด้วยเรื่องข้อทักท้วง ว่ายติ หนึ่งที่ถูกลงมติตีตกไปแล้วในคราวสมัยประชุมจะเสนอเป็นยติสอง ครั้งรอบที่สองได้หรือไม่เป็นปัจจัยหนักครั้นจะให้ประธานสภาพิจารณาก็เป็นปัจจัยหนัก เพราะฉะนั้นสุดท้ายปลายทางคงต้องเข้าให้โหวตกันในสภา
ครับ
นี่สัญญาณถูกส่งมานะ
เพราะฉะนั้น ถ้าให้โหวตปั๊บก็โหวตนะครั้งที่สองก็ไม่ผ่านหรือว่าไม่ได้โหวตถือว่าครั้งที่สองของคุณพิธาก็จบ
ครับ
เพราะฉะนั้นครั้งที่3เป็นหน้าที่ของคุณเศรษฐาที่จะถูกเสนอชื่อไปถ้าคุณเศรษฐาไม่ผ่านอีกก็เป็นครั้งที่4เป็นโอกาสของคุณอุ๊งอิ๊งถ้าคุณอุ๊งอิ๊งไม่ได้อีกครั้งที่5เป็นโอกาสของคนนอก
โอ้โหนี่การเมืองกำลังเข้าสู่ไคลแม็กซ์แต่ตอนนี้สัญญาณชัดเจนที่สุด
สเต็ปแบบนี้ฮะ ครับ
ไม่ต้องไปพิจารณาไกลจนถึงวันที่ 19 ครับ สัญญาณนั้นออกมาก็คือเลิกเป็นข้าวต้มมัดกันด้วยกันแล้ว
<laughs> เลิกแล้วเหรอ
ไม่ต้องพูดไม่ต้องบอกแต่สัญญาณออกมาชัดเจนระหว่างเพื่อไทยกับก้าวไกลที่เป็นข้าวต้มมัดต่อกัน141กับ 151ตอนนี้
ครับ
แนวโน้ม จะไปด้วยกันยากครับ
ครับ
และถ้าจับสัญญาณได้ตอนนี้ คุณเศรษฐาคุณอุ๊งอิ๊งใช้วิธีการสงบนิ่ง ออกมายืนหนุนก้าวไกลไปให้สุดครับ แต่ปล่อยให้ขุนพลระดับหัวแถว และสายตรงคุณทักษิณเนี่ยออกมาบอกว่ายังไง เชือดก้าวไกลแบบนิ่มๆว่าไปด้วยกันไม่ได้
อ๋อเห็นอยู่เห็นอยู่
ไม่ว่าจะเป็น MOU ไม่ว่าจะต้องพูดคุยกันใหม่ไม่ว่าจะเป็นพูดคุยฝ่ายเดียวไม่ว่าจะเป็นเกินเลยเถิดไปจากสิ่งที่ตกลงกันไว้
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้บอกว่าความรักเดิมที่แบบคลุมถุงชนกับเพื่อไทยกับก้าวไกล มันเป็นไปได้ไหมพี่บี
ก็เป็นไม่น้อย
ถูก
ตอนนี้กำลังจะไปที่อำเภอเอ้ยเขาแต่งกันยังไงว่าแค่มั่น
ไขมัน
อ๋อแค่มั่นไม่ต้องไปหย่า อ๋อแต่ว่าไอ้มั่นนี้กำลังจะแยกทางกัน
ใช่
เมื่อพิธาติดกับดักสวจนสังคมเชื่อว่าไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยเพื่อไทยจะมีความชอบธรรมนี้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลซึ่งตอนนี้กระแสความชอบธรรมนี้กำลังเกิดขึ้น
ครับ
ยิ่งเห็นคุณพิธาออกคลิปล่าสุดเนี่ยเขาเหมือนกับบอกสังคมไกลๆแล้วว่า
ว่าไปไม่ได้
ยังไงเนี่ย51เสียงจากสวเนี่ยมันยากมากได้มาแค่13นะ เกมรับเพื่อไทยต่อสู่รัฐบาลใหม่ตอนนี้อยู่ระหว่าง312ที่จะหนีบก้าวไกลไปด้วยมี2สูตรให้เลือกก้าวไกลอยู่312หรือสลัดก้าวไกลและไปรวมกับ188ไอ้นี่มากกว่าฮะที่ต้องมา <laughs> ดีเบตกันต่อว่าสุดท้ายมันจะออกสูตรไหน
นี่แหละครับคือบริบทที่รอการตัดสินใจและรอการ ปัง จาก เจ้าของตัวจริงและผู้ครอบครองพรรค
ครับ
เพื่อไทยครับ
มาดูสูตรแรกเมื่อกี้เราบอกสูตรแรกเนี่ยเปลี่ยนแกนก็จริงนะจาก ก้าวไกลเป็นเพื่อไทยแต่ยังอยู่ใน312ฝ่ายค้านก็ยังอยู่188นายกรัฐมนตรี เศรษฐาทวีสินนี่สูตรแรก
เป็น สูตรแรกสูตรนี้ไปดึงเอาพรรคอื่นเข้ามาร่วมได้ไหม ที่
สูตรนี้เอาวันนี้ก่อนยังไม่ดึงเอาแบบนี้นะเพลียวๆ
ครับ
เปลี่ยนแค่แกนเปลี่ยนแค่หัวนายกสูตรที่2เนี่ยโอ้เป็น312เหมือนกันน่าสนใจส่วนนี้312เท่ากันแต่312นี่เปลี่ยนเกือบไม่เหลือซากเดิม <laughs> คือถ้าเป็นรถคือผ่ารถเปลี่ยนยี่ห้อไปเลยฮะเพื่อไทยเป็นแกน หลังจากนั้นก็มี เสรีรวมไทยประชาชาติ
ประชาชาติ
เพื่อไทยรวมพลังนะครับชาติไทยพัฒนาเสรีรวมไทยชาติพัฒนากล้าพลังประชารัฐรวมไทยสร้างชาติภูมิใจไทยสูตรนี้ไม่มีประชาธิปัตย์เนื่องจากว่าเขายังมีปัญหาเรื่องภายในอยู่เพราะไม่อยากให้เอาเข้ามาก่อน ก้าวไกลไทยสร้างไทยประชาธิปัตย์มีแนวโน้มเป็นฝ่ายค้านรวมกันแล้วเนี่ยได้312เหมือนกันช่างบังเอิญ
ช่างบังเอิญตัวเลขในสมการทางการเมืองในระบบสภาเนี่ยมันล็อกไว้บางอย่างแต่มันเป็นไปได้เช่นเดียวกันในกรณีที่
แต่สูตรนี้ ครับ
เพื่อไทยจับสูตรกับก้าวไกลฝั่งนี้และไปดึงเสียงอื่นๆจากพรรคร่วมรัฐบาลเข้ามาแต่นั่นหมายความว่า
ครับ
เศรษฐาทวีสินจะต้องทำงานหนักครับ
แน่นอนพี่โอถ้าเป็นสูตรนี้นะฝั่งนี้นะแบบเปลี่ยนเกือบไม่เหลือซากเดิมเนี่ยแนวโน้มเป็นคุณอุ๊งอิ๊งแต่ถ้าอยู่ในกลุ่มนั้นก็แนวโน้มเป็นเศรษฐา
ครับ อันนี้สูตรหนึ่งแต่อีกสูตรหนึ่งถ้าดึงประชาธิปัตย์เข้าไปอีกปั้งเดียวจะกลายเป็นเท่าไหร่
โอ้เป็น 3โอ้เป็น337ไง
เห็นไหมครับ
นี่คือดึงประชาธิปัตย์เข้าไป คุยกับประชาธิปัตย์ได้แล้วลงตัวก็จะเป็น337
เข้มแข็งทันทีสุด
จาก 312เป็น337
และนั่นหมายความว่าเพื่อไทยจะแปลงกายจากเสรีนิยมก้าวหน้ามาเป็นเสรีนิยมประเภทขั้วที่อนุรักษ์นิยมเป็นนีโอ
Neo Conservative เขาบอกว่าคนใครๆแล้วแต่จะวิเคราะห์ก้าวไกลหรือว่าทิศทางก้าวไกลการจะไปต่อยังไงเนี่ยต้องมี 2-3 คนที่รู้ก้าวไกลดีก็คือคนที่เคยก่อตั้งก่อร่างสร้างพรรคอนาคตใหม่
ครับ
อย่างคุณธนาธรและอีกคนก็คือคุณปิยบุตรแสงกนกกุลณวันนี้ของก้าวไกลเนี่ยทิศทางก้าวไกลจะไปจบยังไง ต้องฟังคนนี้ครับ
พล็อตที่ผมเขียนในเพจของผมเนี่ยผมมองจากนี้ครับว่าคือถ้าคุณไปจนสุดทางแล้วคุณต่อสู้ทุกวิธีทางถึงที่สุดแล้วเนี่ย มันไม่ได้ก็คือไม่ได้ถ้าสุดทางแล้วมันก็โดยสภาพอะครับมันไปไม่ได้ก็ต้องยอมรับแล้วก็ไม่ต้องร้องห่มร้องไห้ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องรู้สึกผิดไม่ต้องรู้สึกว่าตัวเองเป็นตัวประหลาดครับผมบอกให้ภูมิใจด้วยกับการเป็นตัวประหลาด เพราะอะไรเพราะคุณกำลังทำให้สังคมไทยเห็นว่าตลอด 2-3 เดือนที่ผ่านมาเรื่องการจัดตั้งรัฐบาลทั้งหมดคือพล็อตเดียวกันคือกูไม่ให้พิธาเป็นนายกและกูก็ไม่ให้ก้าวไกลเป็นรัฐบาล
ชัดเจนไหมฮะตอนท้าย เรื่องทั้งหมดเนี่ยจริงๆอาจารย์วิบุตรบอกว่าเขาพล็อตตั้งแต่วันแรกแล้ว พล็อตไปแล้วบทจบเนี่ยรู้หมดแล้ว
นี่อาจารย์ป๊อกเนี่ยสรุปแบบนี้เลยเหรอ
ก็คือ bottom line end game เนี่ยชัดเจนแล้วก็คือพิธาไม่เป็นนายกและก็ก้าวไกลไม่เป็นรัฐบาล คือมันพล็อตเรื่องแล้ว
แต่เขาก็เปิดทางให้ก้าวไกลไปให้สุดแล้วนะแต่เดินไปตามกลไกกติกาของรัฐธรรมนูญที่มาจากการทำประชาพิจารณ์และประชาชนร่วม
ครับ
15-16 ล้านคนเขาจะเอาแบบนั้น พี่วีบอกว่าประชาพิจารณ์แบบซ่อนเร้น
ก็ถามกลมๆแบบนั้น
แต่ไม่ว่ายังไงเราต้องยอมรับว่ากลไกกติกาเนี่ยมันถูกล็อกไว้เป็นแบบนี้ครับ
ครับ
ประเด็นต่อมาคือแล้วหน้าตารัฐบาลไทยเนี่ย ที่จะทำหน้าที่เป็นฝ่ายบริหารเราเนี่ย มันหน้าตาจะออกมาแบบไหนมากกว่า
เขาบอกว่าถ้าจะมีการเสนอชื่อเศรษฐาเนี่ย ในโครงข่ายกุนซือของทีมเศรษฐาเนี่ย
ครับ
เขาไม่ได้คิดแค่312เมื่อกี้คือรัฐบาล8พรรคเขาบอกว่าต้องมันแข็งแกร่งมากกว่าเดิมเพื่อ save การค้นหาสวให้น้อยที่สุด
ถูก
หาเสียงสวให้น้อยที่สุด
ครับ
บทเรียนของพิธาเห็นแล้ว ว่าต้องใช้ได้แค่13ต้องหาอีก51สมมุติว่า13คนเดิมพิธาเนี่ยยังโหวตให้เศรษฐาอยู่ แสดงว่าหา51ใช่ไหม
ใช่
หา51ทำไม51ไม่ได้มาจากสวอย่างเดียวดิมาจากพรรคร่วมของไอ้รัฐบาลปัจจุบันก็ได้นี่ตอนนี้เขาเล็งไปที่2พรรคก่อนจริงๆเขาจะเล็ง3พรรคนะครับ
คือ
ชาติไทยพัฒนา10เสียง ชาติพัฒนากล้าอีก2เป็น12เป็น12บวกกับของเดิม312เป็น324
ต้องการเสียงน้อยลง
ต้องการเสียงจากวุฒิน้อยลงนี่ถ้าเกิดได้ประชาธิปัตย์ด้วยนี่ได้ครบนะ บวกอีก25ถ้ากับว่าเขาหาจากสวน้อยลง
แต่กลไกกติกานี้เนี่ย
ครับ
อาจารย์ป๊อกเนี่ยประเมินแล้วนี่ ว่าภายใต้บริบทหนึ่ง ไม่ให้พิธาเป็นนายก
ครับ
สองไม่ให้ก้าวไกลมาเป็นร่วมจัดตั้งรัฐบาลเพราะฉะนั้น
นั่นไง
สูตรนี้มันก็เป็นไปได้ยากเช่นกันเพราะในการโหวตนั้นน่ะมันยังคาอยู่ว่าด้วยเรื่องปัญหาคาใจปฏิรูปสถาบัน
ก็เขาจะวาทกรรมเรื่องนี้แหละเพื่อที่จะดีดก้าวไกลออกจากสมการรัฐบาล
โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้เศรษฐาทวีสินเนี่ยก็เหนื่อยสิ
ครับ ใช่สิครับ
มันไม่เพียงแค่เกมการเมืองตอนนี้คือก้าวไกลกำลังเดินไปสู่โหมด เข้าตาจนในกระดานหมากทางการเมืองเท่านั้นแต่เกมการจัดตั้งรัฐบาลที่มีก้าวไกล
ครับ
อยู่ด้วยในพรรคร่วมรัฐบาลมันก็เข้าตาจนเหมือนกันพี่วี
เข้าตาจนเหมือนกันนะก็คือเพื่อไทยกลับมาเป็นแกนในการจัดตั้งรัฐบาลเนี่ย จากแบบ เหมือนอาจารย์ปิยบุตรพูดอ่ะ คุณอย่าเอาก้าวไกลมาเนี่ยเขาต้องคิดหนักไง แล้วสูตรอย่างไหนล่ะไม่มีก้าวไกลถ้าเอาก้าวไกลมาอยู่ด้วยเนี่ยมันง่ายไง
ครับ สัญญาณของคุณเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท
ครับ
บอกว่า ไปเอาตรงไหนก็ได้มารวมแต่ต้องไม่มีพลเอกประยุทธ์เพราะนั่นคือตัวการการทำรัฐประหารเป็นไปได้ไหม
ก็รวมไทยสร้างชาติได้เนี่ย ไม่มีพลเอกประยุทธ์แล้วไง ได้ไหม
ลุงป้อมซึ่งเป็นผู้เชิญเข้ามาได้ไหม
ลุงป้อมก็ได้สิ ก็ได้สิ
เห็นไหมล่ะสัญญาณบางอย่างบอกเราว่าถึงตอนนี้ เส้นทางของพิธา กำลังใกล้จบแล้วครับนายครับ
แน่นอนครับปรากฏการณ์การลุกฆาตพิธาและมีโอกาสที่จะไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาล ตอนนี้ใน8พรรคเองก็บอกว่าเริ่มที่จะพูดถึงอวสาน คลุมถุงชนเมื่อเกิดปรากฏการณ์แบบนี้เริ่มที่จะแยกทางกันทำให้กลุ่ม188 188เริ่มขยับที่จะเข้าร่วมรัฐบาล เบรกหน้าครับ